เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more. เขาให้เท่าไร เธอให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ ถ้าเธอได้ลองคิดไปจะให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ ถ้าเธอได้ลองคิดไปจะให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร
ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของความหมายและที่มาของเสียงนะครับ ความหมายของเสียง เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนหรือการสั่นไหวของสิ่งต่างๆ แล้วล่องลอยตามอากาศมาเข้าหูของเรา จึงทำให้เราได้ยินเสียงที่เกิดขึ้น ซึ่งมีมากมายหลายลักษณะนะครับ ต่อมานะครับ ที่มาของเสียง เสียงต่างๆที่เราได้ยินกันอยู่ทุกวันสามารถจำแนกเสียงได้2แหล่งใหญ่ๆนะครับ ดังนี้ เสียงที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ อย่างที่สอง เสียงที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากธรรมชาติ เสียงที่เกิดจากธรรมชาติของเรานะครับ มีมากมายเลยรอบๆตัวเรานะครับ อย่างเช่น เสียงลมพัดต้นไม้ เสียงลมพัดต้นไม้ก็จะเป็นเสียงที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินั่นเอง มีอะไรอีก เสียงนกร้อง จิบจิบจิบนะเคยได้ยินกันไหมครับเด็กๆ จิบจิบจิบ เสียงของนกนั่นเองนะเสียงฟ้าผ่า เปียงเปียงนะครับ ที่เราได้ยินกันตามเวลาฝนตกหรือว่าอะไรแบบนี้ก็จะมีเสียงฟ้าผ่าลงมาเสียงดังมากเลยใช่ไหมล่ะ ก็อาจจะน่ากลัวสักนิดนะครับนั่นก็คือเสียงที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติเหมือนกัน ต่อมานะครับเสียงที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากธรรมชาติ ก็มีมากมายเหมือนกันรอบๆตัวเราเลยอย่างเช่นอะไร เช่นเสียงของนาฬิกาที่เดินติ๊กตอกติ๊กตอกนั่นก็คือเสียงที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับเด็กๆ เสียงเครื่องบิน เสียงเครื่องบินที่บินอยู่นะครับก็จะเป็นเสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติเหมือนกันนะครับผม เสียงรถยนต์ เสียงรถยนต์ ก็เป็นเสียงที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากธรรมชาติเหมือนกัน เสียงของเครื่องดนตรี ก็เครื่องดนตรีทุกชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระนาดจะเข้กีตาร์โปร่งหรือเปียโน ก็เป็นเสียงที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากธรรมชาติเหมือนกันเป็นเสียงที่เกิดขึ้นจากมนุษย์สร้างขึ้นนะครับ เสียงที่เราได้ยินนั้นอาจเป็นเสียงที่ไพเราะน่าฟังหรือเสียงดังที่น่ากลัว เราอาจจะชอบหรือไม่ชอบฟัง แต่ถ้าหากเราได้ยินเสียงต่างๆเหล่านี้อยู่นะครับก็แสดงว่าเสียงก็ยังคงอยู่รอบๆตัวเรานะครับ ต่อมานะครับ ให้นักเรียนลองทายเสียงกันดูนะครับว่าเสียงที่เราได้ยิน คือเสียงของอะไร ลองมาตอบคำถามของคุณครูดูนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงแรกกันเลย เสียงที่หนึ่ง เสียงคุ้นๆใช่ไหมล่ะ เฉลยนะครับเสียงนี้ก็คือเสียงของ แมวนั่นเองน่ารักใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียงที่สองกันครับ เสียงที่สองมีนักเรียนคนไหนตอบถูกบ้างไหมเดี๋ยวเราลองมาดูเฉลยกันนะครับ เสียงที่สองที่เราได้ยินกันเมื่อกี้ก็คือเสียงของ รถพยาบาลนั่นเองเคยได้ยินกันหรือเปล่า เดี๋ยวลองมาฟังเสียงต่อไปนะครับ เสียงที่สาม ติ๊กตอกติ๊กตอก มีคำตอบในใจแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราลองมาดูเฉลยกันนะครับว่าเสียงนี้เป็นเสียงของอะไร เฉลยนะครับเสียงนี้เป็นเสียงของ ตุ๊กแกนั่นเองน่ากลัวใช่ไหมล่ะอย่าไปอยู่ใกล้ๆมันเชียวนะครับมันอาจจะกระโดดเกาะงับได้นะครับผม เสียงที่สี่ ลองมาฟังกันดูนะครับแล้วก็ให้นักเรียนลองทายดูนะครับว่าเป็นเสียงของอะไร เสียงที่เราได้ยินเมื่อกี้นะครับเป็นเสียงของเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนะครับที่เรียกว่าขลุ่ยนั่นเองมีใครตอบถูกบ้างไหมเอ่ยเสียงที่เราได้ยินเมื่อกี้นะครับ ทั้งหมดเลย ก็จะแบ่งเป็น2ประเภทนะครับก็คือเสียงที่เกิดขึ้นเองจากธรรมชาติได้แก่อะไรบ้างนะครับที่เราได้ยินเมื่อกี้ก็จะมีเสียงของแมว เสียงของตุ๊กแกนะครับเป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ ส่วนเสียงที่ไม่ได้เกิดขึ้นเองจากธรรมชาตินะครับเมื่อกี้ก็จะมีอะไรบ้างมี รถพยาบาลนะครับ ambulance นะครับแล้วก็เสียงขลุ่ยนะครับที่เป็นเสียงของเครื่องดนตรีที่เกิดขึ้นจากมนุษย์นะครับที่มนุษย์เป่านั่นเอง เดี๋ยวคุณครูจะ ถามนะครับแล้วก็ให้นักเรียนนะครับลองตอบดูนะครับว่าเสียงที่ได้ยินนั้น เป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองจากธรรมชาติหรือเสียงที่ไม่ได้เกิดขึ้นเองจากธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูนะครับ เสียงนี้คือเสียงอะไร รู้คำตอบกันหรือยังครับคราวนี้มาลองดูเฉลยกันนะครับว่ามันคือเสียงของอะไรเสียงที่เราได้ยินเมื่อกี้ก็คือเสียงของ เสียงฝนตกนั่นเอง มีใครตอบถูกไหมเอ่ย คราวนี้นะครับเสียงฝนที่เราได้ยินเมื่อกี้นะครับ เป็นเสียง ที่เกิดขึ้นเองจากธรรมชาติหรือไม่ได้เกิดขึ้นเองจากธรรมชาตินะครับ ลองนึกคำตอบดูนะครับว่ามันคือข้อไหน เฉลยนะครับ เสียงฝนตกคือเสียงที่ เกิดขึ้นเองจากธรรมชาตินั่นเอง มีใครตอบถูกไหมเอ่ย เดี๋ยวไปฟังเสียงต่อไปกันนะครับ เสียงที่เราได้ยินเมื่อกี้นะครับเป็นเสียงของน้ำตกนั่นเอง มีเด็กๆคนไหนเคยไปเที่ยวน้ำตกกับครอบครัวไหม สวยงามมากนะครับเสียงเมื่อกี้ก็จะเป็นเสียงน้ำไหลในลำธารนะครับของน้ำตกนั่นเอง เสียงน้ำตกเป็นเสียงที่ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับผมมีใครตอบถูกไหม เดี๋ยวไปฟังเสียงต่อไปกันนะครับผม เสียงที่นักเรียนจะได้ยินต่อไปนี้คือเสียงอะไร เสียงเมื่อกี้นะครับที่เด็กๆได้ยินนะครับ คิดไว้ในใจหรือยังว่าเป็นเสียงของอะไรเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะครับว่าเสียงนี้คือเสียงของ รถยนต์นั่นเองนะครับ เสียงรถยนต์เป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือเปล่าหรือไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เฉลยนะครับ เสียงรถยนต์เป็นเสียงที่ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับผมเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงต่อไปนะครับ เสียงนี้คือเสียงอะไร มีคำตอบในใจกันหรือยังเอ่ยเสียงที่เราได้ยินเมื่อกี้นะครับก็คือเสียงของ ประตูนั่นเองเสียงเปิดปิดประตูนะครับผมเสียงนี้ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือเปล่าหรือว่าเป็นเสียงที่ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ลองตอบกันดูนะครับ เฉลยนะครับเสียงเปิดปิดประตูเมื่อกี้คือเสียงที่ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับผมเป็นเสียงที่เกิดขึ้นจากมนุษย์สร้างขึ้นอีกแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของความหมายและที่มาของเสียงนะครับ เด็กๆนะครับสามารถแยก เสียงที่เราได้ยินรอบๆตัวเรานะครับว่าเสียงที่เราได้ยินนั้นเป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองจากธรรมชาติหรือเป็นเสียงที่ไม่ได้เกิดขึ้นเองจากธรรมชาติ ลองดูนะครับลองสังเกตลองฟังนะครับ เสียงที่อยู่รอบๆตัวเราทั้งหมด ถ้าเราไม่มั่นใจเราสามารถ สอบถามครอบครัว ถามคุณพ่อหรือคุณแม่ก็ได้นะครับว่าเสียงที่เราได้ยินนั้นเป็นเสียงของธรรมชาติหรือเปล่าหรือว่าเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาสาระดีๆในวันนี้ อย่าลืมติดตามวิดีโอใหม่ๆทางช่องของคุณครูด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ